สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณของเขยตายค่ะ นี่ค่ะ เขยตายนะคะ เขยตายนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่านะคะ ลูกเขยตายแม่ยายทำศพ แล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ จะเรียกว่าเขยตายแม่ยายชักบกนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ด้วยกันสามชื่อนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ เดี๋ยวหมอการ โอเคค่ะ ทีนี้ก็เป็นไม้พุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นไม้พุ่ม อันนี้หมอการก็ปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึง ถึงกลางนะคะ เนื้อไม้เขาก็จะแข็งค่ะเพื่อนๆ เนื้อไม้จะแข็งนะคะ ส่วนที่ใช้ทำยานะคะ จะใช้รากนะคะ รากของเขาก็คือลดขื่นปรางนะคะ ลดขื่นปราง สรรพคุณนะคะ กระทุ้งพิษไข้ แก้พิษงู โอ้ยขอโทษค่ะ กระทุ้งพิษไข้ แก้พิษฝีภายในนะคะ แก้พิษฝีภายในและภายนอกนะคะ ขับช่วยขับน้ำนมนะคะ แล้วก็แก้เอ่อแก้พิษงูได้ด้วยค่ะ แก้พิษงูได้ แก้แก้พิษแมงแมงกัดต่อยนะคะ แมงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ แก้ไข้ แก้ไข้พิษนะคะ แก้ไข้การ ไข้โรคผิวหนังพุพองนะคะ ไข้โรคผิวหนังพุพอง ดอกและก็ดอกแล้วก็ลูกนะคะ รสร้อนนะคะ รสร้อนเมาสรรพคุณนะคะ เราก็ตำทารักษาอาการโรคหิดได้ด้วยนะคะ ดอกและลูกของเขานะคะ นี่ค่ะ หมอการจะให้ดูชัดๆนะคะ เวลาเอ่อเพื่อนๆที่จะไปสอบนะคะ เภสัชนะคะ แพทย์แผนไทย ดูลักษณะลายของเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลายเส้นนะคะ ลายเส้นเขาจะไม่ตรงกันเห็นไหมคะ เขาจะสลับกันซ้ายขวาแยงขึ้นไปซ้ายแยงขึ้นไปขวานะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาแยงสลับกันไปค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบของเขามันจะเงาค่ะ จะเงานะคะ เป็นเงาวาวนะคะ ลายเส้นให้ดูชัดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลายเส้นของเขาเนาะ เนี่ยค่ะ ลายเส้นค่ะ เวลาเพื่อนๆไปสอบใช่ไหมคะ เราก็สังเกตดูค่ะ แล้วก็ดูด้านในนะคะ เงาค่ะ ใบของเขาจะเงานะคะเพื่อนๆใบของเขาจะเงา ให้ดูชัดๆนะคะ นะคะ ดูชัดๆเวลาเราลูบเอามือลูบใช่ไหมคะตรงสันตรงนี้ค่ะสันตรงกลางของเขานี่จะนูนขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเวลาเราเอามือลูบนะคะ มันจะสะดุดที่มือเราค่ะเพื่อนๆจะสะดุดที่มือนะคะ สังเกตดูนะคะลายของเขาเวลาเราเข้าห้องสอบค่ะภาคปฏิบัตินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราต้องสัมผัสแล้วก็ดูลายให้ชัดเจนนะคะเวลาเราสอบภาคปฏิบัติค่ะ แล้วตรงกลางนี่ค่ะที่ ที่อาจารย์เขาจะบอกว่ามันจะมีขอโทษนะคะ <laughs> มันจะมีมังเงกที่เขาบอกค่ะมันจะอยู่ตรงกลางเหมือนลูกกำปั้นนะคะเหมือนลูกกำปั้นเราอะค่ะตรงเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะตรงกลางค่ะเป็นจุดสีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆมันจะจุดตรงสีน้ำตาลตรงเนี้ยค่ะมันจะอยู่ใจกลางของ ของไอตัวนี้เลยค่ะตัว ลำเขาเรียกอะไรกิ่ง ที่มันขยงออกใช่ไหมคะขยงออกที่มันใบมันจะขยงออกอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอการจะจับให้ดูอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ คือยอดสุดๆของเขาเนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันจะมีตุ่มสีน้ำตาลนะคะตุ่มสีน้ำตาลเนาะอันนี้คือหมอการตัดตัดมาเลยนะคะตัดช่อนี้มาเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัดช่อตรงนี้มาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสอบเภสัชแพทย์แผนไทยนะคะ หมอการขอบอกในคลิปนี้เลยว่าหมอการอยู่เขตสมุทรปราการนะคะหมอการอยู่ใกล้ๆกับ ทางเข้าวัดบางปิ้งค่ะแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านมันธนานะคะหมอการมีสมุนไพรหลายตัวค่ะที่ปลูกเอาไว้นะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะคนไหนที่จะสอบนะคะ ที่จะสอบก็สนใจนะคะที่จะแวะมาหาหมอการได้นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะหมอการอยู่สมุทรปราการหมอการยินดีค่ะยินดีที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ ว่าเออหมอการปลูกอยู่ตรงหน้าร้านหมอการมีอะไรบ้างอย่างนี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็จะได้ช่วยกันนะคะช่วยกันเนาะดูดูไปเรื่อยๆนะคะสะสมไปดูวันละตัวสองตัวนะคะยัง เพราะว่าถ้าเราไปดูทีเดียวใกล้ๆจะสอบค่ะเพื่อนๆมันเยอะมากทั้งสดและแห้งเนาะมันจะจำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเราค่อยๆดูไปนะคะตัวไหนที่หมอการพอจะแบ่งปันได้ก็จะแบ่งปันไปให้ที่บ้านค่ะเอาไปปลูกใส่กระถางไว้นะคะเอาไว้ดูทุกๆวันนะคะเราดูทุกวันที่หมอการสอบได้เพราะว่าหมอการดูทุกวันค่ะดูความเจริญเติบโตของเขาดูความแบบว่าเปลี่ยนแปลงของเขาลักษณะแบบนั้นแบบนี้นะคะเวลาสอบเราต้องเจอทั้งของแห้งและของสดค่ะเพื่อนๆเนาะที่หมอการผ่านมาได้คือหมอการทำ สมุนไพรสดได้เยอะค่ะเพราะว่าปลูกเองแล้วก็ดูทุกวันค่ะเพื่อนๆเนาะ หมอการก็มีความยินดีค่ะเนาะเราก็ช่วยกันค่ะเพื่อนๆนะที่จะได้สอบผ่านไปด้วยกันนะคะ ก็จะได้มาช่วยเหลือคนเนาะแพทย์แผนไทยเรานะคะแพทย์แผนไทยเราก็ จะได้ไปช่วยเหลือผู้คนนะคะพี่น้องชาวไทย ชาวไทยทุกคนนะคะที่ว่าเออเราปลูกไว้ว่าตัวไหนมันใช้ยังไงนะคะ ใช้ส่วนไหนทำยาใช้ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะเราจะได้ช่วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ถ้าคนไหนที่จะสอบนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็มีความสงสัยประการใดหมอการจะเข้ามาตอบนะคะหมอการก็จะดูคอมเมนต์นะคะ ไปตอบให้ทีหลังนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะอยู่รอดปลอดภัยนะคะห่างไกลจากโควิดนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้แก่บุคลาบุคลากรการแพทย์ทุกๆท่านนะคะที่ดูแลนะคะดูแลเป็นนักรบชุดขาวแนวหน้านะคะฝากเป็นกำลังใจขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ท่านทุกๆทุกคนนะคะทุกๆแผนกนะคะทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฝากกด กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากกดเป็นกำลังใจให้หมอการเพื่อหมอการจะได้นำเสนอนะคะคลิปใหม่ๆสมุนไพรตัวใหม่ๆต่อไปนะคะที่จะได้นำเสนอไปให้เพื่อนๆนะคะได้ติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้เพื่อนๆจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะจากอันตรายทั้งปวงนะคะแล้วก็ขอให้บุญรักษานะคะพระคุ้มครองนะคะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจะไปทางไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือไปใต้นะคะขอให้ท่านจงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงพร้อมตั้งเพื่อนนะคะที่อยู่ทั่ว ฟ้าเมืองไทยก็ดีนะคะอยู่ต่างประเทศก็ดีไม่ว่าอยู่ประเทศไหนค่ะเยอรมันอเมริกาก็ดีนะคะเกาหลีก็ดีนะคะ ไต้หวันก็ดีทุกๆประเทศที่ได้มาชมหมอการในเวลานี้ก็ขอให้ท่านทุกคนจงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกท่านจงนอนหลับฝันดีนะคะสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ